ไปเลย ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นมันสำปะหลังราคา 20 บาทนะครับนะ คือวันนี้ผมจะมาปลูกแต่แครอทนะครับนะทั้งสวนสวนของผมนี่คือจะมีแต่แครอทเต็มสวนนะทุกคนนะมาครับทำการปลูกกันเลยนะสำหรับใครที่เคยเล่น map นี้จริงๆนะทุกคนนะก็สามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้นะ หมายถึง map ใน Roblox ของจริงๆอะนะว่ามันเหมือนไหมที่ผมสร้างมันขึ้นมา นี่ครับผมทำการปลูกพืชปลูกผักไปแล้วครับ2อันเพราะว่าเรามีอยู่ 20 บาทซื้อมาได้แค่ 2 อันนะ แล้วก็ใน map ของผมนี่คือจะมีสภาพอากาศตามใน map ของ Roblox จริงๆด้วยนะ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า map จริงๆของ Roblox ตัวนี้คือผมไม่เคยเล่นมาเลยนะปกติก็เล่นแต่ Free Fire นี่แหละเฮ้ยมีบัวรดน้ำฟรี0 บาททุกคนทำการซื้อไปเลย แล้วเราก็เอาไปวางไว้ตรงที่สวนนะทุกคนนะ วิธีการรดน้ำมันไม่มีทุกคนนะแค่เราเอามาวางไว้ในสวนมันก็จะรดน้ำให้เองก็คือ พวกพืชผักมันจะเติบโตให้เองนั่นแหละ แถมพืชผักที่ผมปลูกเนี่ยมันคือแบบว่ามันเกิดไม่นานด้วยนะแป๊บเดียวมันคือโตแล้วก็สามารถเอาไปขายได้เลยเดี๋ยวนะทุกคนนะผมขอไปดูฟาร์มของคนอื่นก่อนนะ คือเขาปลูกอะไรเนี่ยขยันมาปลูกเหลือเกินทุกคนโอ้โหขยันซื้อขยันทำกันจริง ๆ เลยเนี่ยเออมีทั้งต้นไผ่แล้วก็มีแบบพวก